สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สบายดีกันทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ 11 องศาแดดจ้าเลย กุ้งก็เลยว่าได้โอกาส ได้เดินชมดอกไม้นะคะได้พาเพื่อนๆมาเดินชมไปด้วยกันเลยนะคะกะว่าหลังจากที่ชมแล้วก็จะไป กลับไปบ้านนะคะ เพื่อจะไปนะคะทำ จัดการกับด้านนอกบ้านนะคะ แล้วก็จะย่างกินกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอดูดอกไม้แป๊บนึงนะคะ ก่อนที่จะไปจัดการกับบ้านนะคะ และอาหารค่ะ เขาบอกว่าหิมะจะตกวันพุธนี่นะคะ ก็ขอภาวนาอย่าให้เป็นความจริงนะคะ ตอนนี้ต้องการมากที่สุดก็คือความร้อนนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ค่ะ จังหวัดที่กุ้งอยู่นี่ก็เป็นจังหวัดเล็กๆนะคะ เดินทั่วถึง ร้านค้าก็จะอยู่ใกล้ๆ ขับรถไปก็ประมาณ 5 นาทีค่ะ หรือไม่ก็ถ้าซื้อของมาเยอะก็จะ เดินหรือถีบจักรยานไปนะคะ ดอกไม้พวกนี้อีกหน่อยก็จะหมดไปนะคะ แล้วจะ มีดอกไม้ชนิดอื่นเกิดขึ้นมาใหม่ ดอกไม้ก็เหมือนคนเนาะ มีเกิดและมีดับ อากาศดีๆแบบนี้ต้องหาโอกาส จัดการ ด้านนอกบ้านค่ะ ดอกไม้สักหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ จะได้น่านั่ง เสียดายนะคะที่ช่วงฤดูร้อนสั้นมากเลยค่ะ ไม่กี่เดือนเอง อีกหน่อยก็ฤดูหนาวอีกแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาอร่อยแล้วนะคะ อาหารวันนี้ง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ ขวดนี้อร่อยมากขอบอกค่ะ ย่างเห็ดกับย่างพริกหวานเข้ากันมากๆเลยค่ะกับย่างเนื้
ย่างเห็ดกับย่างพริกหวานเข้ากันมากๆเลยค่ะกับย่างเนื้อ
เตาแบบนี้สะดวกดีนะคะ มีไว้ดีค่ะ บางปีเขาจะไม่ให้จุดไฟนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน และไฟไหม้ป่าค่ะ เขาห้ามก่อไฟเลย ดังนั้นน่ะ มีที่ย่างแบบนี้ไว้บ้านจะดีมากเลยค่ะ
ไหม้เลยใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากินกันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Nej, jag sitter på det där hållet. Där var brändan så den kan vi hoppa över. Mm.